สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ระเบิดสูตรผมต้องมาแล้วท่านผู้ชมนาทีนี้ เออเป็นยังไงล่ะพอพูดถึงก็มาปั๊บเลยครับแล้วผมติดแสงใครวะเฮ้ย เออเสียงเท้าขวามือผมมีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อน คิดที่จะทำอะไรเอ่ย จะเดินตัดไปไหนล่ะครับเพื่อนหืม ผมบอกเลยว่าปืนผมเนี่ย โอ พี นะครับ ไม่เอาเพื่อนใครเขาเล่นพกกันครับระดับนี้แล้วเฮ้ย เฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหลั่นหัวไปเลยดิเพื่อน งงดิครับไม่เคยเจอปืนนี้ละสิโอเครู้เรื่องครับ โอ้โหเป็นยังไงระเบิดฟรีผมมาแล้วเพื่อน แล้วเราจะดันเข้ายังไงดีครับเนี่ยวอตเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ผมยิงเขาไม่ตายจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย ซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชม สวยเพื่อน เปลี่ยนกระสุนปืนก่อนครับ โอ้โห
ทีมของ
อย่างน้อยก็เจ็บแล้วครับหนึ่งคนนิดๆ ไม่ไหวว่ะ เอฟ เอ็น
Danger. Fire in the hole.
โอ้โหเป็นยังไงล่ะระเบิดสูตรพี่มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมกลัวเขาเดินรถจังเลยอะครับ โอ้แน่ปาระเบิดสูตรลงหน้าต่างซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรล่ะครับเพื่อน เฮ้ย เอ็งหลบระเบิดผมเหรอครับเพื่อน ร้ายกาจจริงๆเลยนะครับน่ะ
Fire in the hole!
ตรงนี้เคลียร์จัดๆเลยครับเพื่อน เฮ้ย แต่เหมือนได้ยินเสียงเท้าเพิ่มนะครับเสียงหนึ่ง นี่ไงผมว่าแล้วครับ โอ้โห แน่ให้ตายเถอะระเบิดไม่ได้เลยแฮะ ผมว่าแล้วเพื่อน รอตั้งนานครับเขาไม่เดินออกมาสักทีนึง ฮั่นแน่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ที่จริงแล้วเนี่ยปืนเราสามารถกดตัว G ได้นะครับท่านผู้ชม มันก็จะซูมให้เราอย่างนี้เลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อ่ะ แบบเนี้ยผมรู้สึกโอเคมากกว่าครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ สองคนเลยเหรอครับเนี่ย เอ้ยชุบกระโดดหลบก่อนครับ อย่าประมาทกันสิครับเพื่อน เห็นอย่างนี้แล้วปืนผมความแรงเก้าช่องนะเฮ้ย โอเค ซ้ายมือผมเดินขึ้นมาครับ เฮ้ย พกเป่าเลยละกัน เสียงเท้าซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชม ตรงเกิดน้ำเงินครับ ฮั่นแน่พี่รออยู่แล้วไอ้น้อง เราไม่จำเป็นต้องรีบครับท่านผู้ชม เล่นเป็นสายซุ่มยิงไปเลยครับ
Okay.
ซ้ายมือผม โอ้โห ไม่ทันครับ ขวามือข้างหน้าผมมีครับ รออยู่แล้วเพื่อน เกิดแดงอย่างนั้นหรอหืม โอ้โห ผมรอแคมป์ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องเดินครับ <laughs> เกิดมาก็ตายเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ง่ายขนาดนั้นเพื่อน เฮ้ออะไรล่ะเพื่อนหืม <laughs> จะเอาเดทมายิงผมซะอย่างนั้นครับ โอ้ มุมไหนศัตรูจะมามุมไหนกันต่อเอ่ย ขอบคุณมากครับเพื่อนที่มุดรูมาครับ นี่นี่ขึ้นสโคปแล้วยิง โอ้ อ้าวเวรกรรมเกิดตรงนี้เฉย สองคิวไปดิ เฮ้ยไม่น่าเลย โอ้เรียบร้อย
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ